หัวข้อถัดมาที่เราจะเรียนกันนะครับคือเรื่องเกี่ยวกับพีระมิดยอดตัดและกรวยยอดตัดนะครับ รูปทางซ้ายครับรูปทางซ้ายรูปนี้คือรูปของพีระมิดยอดตัดและรูปทางขวาคือรูปของกรวยยอดตัด มันคืออะไรครับพีระมิดยอดตัดจริงๆเนี่ยมันก็คือพีระมิดนะครับถ้าเราต่อเส้นขึ้นไป ต่อลากต่อจุดขึ้นไป ประมาณนี้นะครับ จริงๆเนี่ยมันคือพีระมิดแหละครับแต่ว่ามันโดนตัดส่วนยอดทิ้งไปอันนี้ก็เหมือนครับกรวยนี้ถ้าเราลากต่อจุดขึ้นไปนะครับ มันจริงๆมันก็คือกรวยแต่เราตัดส่วนยอดทิ้งไปนั่นเองนะครับตัดส่วนยอดทิ้งไปก็จะเหลือแค่ด้านล่างตรงนี้ที่เป็นเส้นทึบนะครับส่วนที่ ถูกตัดออกไปเนี่ยตรงนี้เรียกว่าหน้าตัดนะครับทั้งของทั้งพีระมิดยอดตัดและกรวยยอดตัดนี่คือหน้าตัด ส่วนตรงนี้ก็คือฐานนะครับองค์ประกอบอื่นๆก็เหมือนเดิมครับฐานไอ้นี่เป็น หน้าของพีระมิดยอดตัดนั่นเองนะครับ ดังนั้น เมื่อเรารู้แล้วว่าพีระมิดยอดตัดกับกรวยยอดตัดคืออะไรนะครับเราจะมาดูตัวอย่างโจทย์กันครับ ตัวอย่างข้อแรกครับบอกว่าพีระมิดยอดตัดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันหนึ่งสูง10หน่วยฐานของพีระมิดยอดตัดยาวด้านละ36หน่วยและหน้าตัดมีด้านยาวด้านละ24หน่วยพีระมิดยอดตัดนี้จะมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์หน่วย เราวาดรูปกันก่อนครับ ว่าพีระมิดเนี่ยเป็นฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ก็วาดรูปโดยประมาณขึ้นมานะครับฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้อาจจะดูเอียงไปสักหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรเขาบอกว่าสูง10หน่วยครับแปลว่าตรงนี้ครับทั้งหมดนี้สูง10หน่วยนะครับฐานยาวด้านละ36หน่วยนะครับ ยาวด้านละ36หน่วยหน้าตัดยาวด้านละ24หน่วย อยากทราบพีระมิดยอดตัดมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์หน่วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย เรา คิดยังไงครับปริมาตรของพีระมิดยอดตัดอาจจะคิดยากสักหน่อย วิธีคิดปริมาตรพีระมิดยอดตัดนะครับก็คือเราจะคิดปริมาตรของพีระมิดอันใหญ่ก่อนนะครับก่อนถูกตัด แล้วจึงลบด้วยปริมาตรของ พีระมิดอันเล็กที่ถูกตัดออกไปนะครับเดี๋ยว พี่ว่าเราใช้รูปอันนี้เลยแล้วกันนะครับน่าจะดูดีกว่าเนาะ เอาใหม่เขาบอกว่าสูง10หน่วยครับดังนั้นจาก ตรงนี้นะครับลากลงมา ตั้งฉากตรงนี้เนี่ย ยาว10หน่วยนะครับแล้วก็ฐานยาวด้านละ36หน่วย นะครับ แล้วก็หน้าตัดยาวด้านละ24หน่วย หน้าตัดตรงนี้เนี่ยครับก็จะเป็นรูปเดียวกับรูป ด้านฐานครับแค่ย่อขนาดลงมานะครับ อยากทราบปริมาตรถูกไหมครับดังนั้นเราจะหาปริมาตรของพีระมิดรูปใหญ่ก่อนถูกตัดก่อนนะครับ ดังนั้นถ้าเราอยากทราบพีระมิดรูปใหญ่ก่อนถูกตัดว่ามีปริมาตรเท่าไหร่นะครับเราต้องทราบความสูงนะครับดังนั้นเส้นความสูงสีเขียวที่ลากขึ้นมาเนี่ยครับคือความสูงของพีระมิดรูปเล็กด้านบนที่ถูกตัดออกไปครับเราต้องทราบ ต้องหาค่านี้ออกมาให้ได้นะครับ คราวนี้จะหายังไงครับ เราก็ต้องใช้ ทฤษฎีบท เกี่ยวกับสามเหลี่ยมคล้ายนะครับมาช่วยนะครับขั้นแรกเลยเนี่ยเรา ลากเส้นเพิ่มครับลากเส้นเพิ่มตรงนี้นะครับ ทำคล้ายๆเหมือนเดิมคล้ายๆเดิมนะครับ ลากเส้นขนานกันไปตรงนี้2อัน นะครับ แล้วเราลากเส้น ตรงนี้ก็ได้ครับ เป็นความสูงเอียง นะครับความสูงเอียงตรงนี้ครับ เราก็จะได้สามเหลี่ยม คล้ายนั่นเองนะครับ ถ้าใครมองไม่ชัดเดี๋ยววาดรูปให้ใหม่นะครับ อันนี้คือความสูงของพีระมิดรูปเล็ก นะครับอันนี้คือเส้นตรงตรงนี้ที่ลากขนานมาครับทีนี้เราลากเส้นตรงนี้เป็นคล้ายๆความสูงเอียงครับความสูงเอียงลากลงมาที่ฐานเลยนะครับแล้วก็อันนี้คือความสูงของพีระมิดยอดตัดแล้วก็อันนี้ก็คือด้านตรงนี้ครับไอความสูงพีระมิดยอดตัดตรงนี้เรารู้แล้วว่าเป็น10หน่วยนะครับ ทีนี้ด้านตรงนี้เรารู้ไหมครับว่ายาวเท่าไหร่ เส้นตรงที่ลากจากจุดยอดลงมาตั้งฉากฐานตรงนี้จะแบ่งครึ่งมาเป็นจุดศูนย์กลางนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะแบ่งครึ่งเป็น18กับ18นะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะยาว18หน่วยเหมือนกันนั้นเราใส่ในรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ครับตรงนี้ยาว18หน่วยเส้นนี้กับเส้นนี้คือเส้นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เหมือนกันครับเส้นที่ลากลงมาจากตรงนี้เนี่ยมาแบ่งครึ่งตรงนี้ถูกไหมครับดังนั้นอันนี้ก็ถูกแบ่งครึ่งเป็น12กับ12หน่วยนะครับดังนั้นเส้นสีเขียวตรงนี้ กับเส้น สีดำทึบตรงนี้ครับที่เป็นขอบกับเส้นสีเขียวที่เราลากขึ้นมาเท่ากันถูกไหมดังนั้นตรงนี้ยาว12หน่วย ดังนั้นเราใช้สามเหลี่ยมคล้ายได้นะครับดังนั้นเราสมมติว่าความสูงตรงนี้สูง h หน่วยนะครับถามว่ามันคล้ายกันรู้ได้ไงว่ามันคล้ายกันนะครับสามเหลี่ยมรูปเล็กนี้นะครับสามเหลี่ยมรูปเล็กกับสามเหลี่ยมรูปใหญ่คล้ายกันเพราะว่า1คือมีมุมร่วมตรงนี้ถูกไหมครับ2คือ เส้นตรงนี้2เส้นเป็นเส้นที่มันขนานกันนะครับเพราะเราตั้งใจลาก อย่างนี้นะครับพอเส้นขนานกันปุ๊บ แปลว่ามุมนี้2มุมนี้เท่ากันครับมุมตรงนี้ก็เท่ากันแล้วมีมุมนี้เป็นมุมร่วมก็เข้าขนาดเท่ากันอีกนะครับดังนั้นเป็นสามเหลี่ยมคล้ายแน่นอนนะครับ เราก็ใช้ การเปรียบเทียบนะครับสามเหลี่ยมรูปเล็กนะครับสามเหลี่ยมรูปเล็ก ต่อสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะครับ เราดูด้านนี้นะครับด้านความสูงรูปเล็กเป็น h ถูกไหมครับดังนั้นรูปใหญ่คือทั้งหมดนี้ก็คือสูง h บวกด้วย10ถูกไหมครับ h บวก10นั้น h ต่อ h บวก10นะครับ แล้วก็ดูด้านนี้ที่เรารู้ค่านะครับสองด้านนี้รู้ค่าแล้วเป็นด้านที่มันสมในกันนะครับดังนั้นด้านนี้สามเหลี่ยมรูปเล็กเป็น12ด้านนี้ของสามเหลี่ยมรูปใหญ่เป็น18นะครับมันก็ต้อง เท่ากันถูกไหมครับดังนั้นเราได้ความสัมพันธ์นี้แล้วว่า h ต่อ12เท่ากับ h บวก10ส่วน18นะครับเราก็ย้ายข้างครับเป็น18 h เท่ากับ12คูณด้วย h บวก10จริงๆก่อนย้ายข้างเราตัดกันได้เนอะไม่เป็นไรเอา6หารทั้งสมการครับเป็น 3h เท่ากับ2คูณด้วย h บวก10นะครับ 3h เท่ากับ 2h บวก20ดังนั้นตรงนี้ครับเราได้ว่า h เท่ากับ10เหมือนกัน นะครับ เรารู้แล้วว่า h ตรงนี้เป็น10นะครับดังนั้นเราก็รู้ความสูงตรงนี้นะครับว่าเป็น10ดังนั้นเมื่อเรารู้ตรงนี้เป็น10ปุ๊บแปลว่าความสูงของพีระมิดทั้งหมดสูง20หน่วยนะครับ พีระมิดสูง20หน่วยดังนั้นเราหาปริมาตรของพีระมิดรูปใหญ่นะครับรูปใหญ่ลบด้วยปริมาตรของพีระมิดรูปเล็กก็จะได้ปริมาตรของพีระมิดยอดตัดนะครับ งั้นเขียนตรงนี้นะครับ ปริมาตร พีระมิดยอดตัด เท่ากับปริมาตรของพีระมิดใหญ่ ลบปริมาตรของพีระมิดที่ถูกตัดนะครับ ปริมาตรพีระมิดใหญ่ครับพีระมิดใหญ่ ก็คือ1/3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูงถูกไหมครับ พื้นที่ฐานเนี่ยฐานของรูปพีระมิดใหญ่คือ สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ยาวด้านละ36หน่วยนะครับดังนั้นก็คือ1/3คูณพื้นที่ฐานคือยาวด้านละ36หน่วยก็ด้านคูณด้านนะครับแล้วคูณความสูงเมื่อกี้ที่เราหามาก็คือ20หน่วยนะครับก็คูณด้วย20นะครับนี่คือปริมาตรของพีระมิดใหญ่ลบด้วยปริมาตรของพีระมิดที่ถูกตัดครับคือ1/3คูณพื้นที่ฐานของพีระมิดที่ถูกตัดก็คือ สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ถูกไหมครับที่ยาวด้านละ24หน่วยก็คือ1/3คูณพื้นที่ฐานครับ24คูณ24แล้วคูณความสูงเมื่อกี้ความสูงเราหาได้ก็คือ10หน่วยถูกไหมเป็นความสูงของพีระมิดรูปที่ถูกตัดไปก็คือคูณ10ไปนะครับ ดังนั้นอาจจะตัดทอนกันหน่อยครับ3 1 3 32เป็น36นะครับ3 1 3 3 8 24นะครับ ก็ได้เป็น12คูณ36คูณ20นะครับ12คูณ36คูณ20ได้เป็น8,640ลบด้วย8คูณ24คูณ10ก็คือ1,920นะครับถ้าลบเลขออกมาก็จะได้เป็น 6,720 นะครับหน่วยก็คือ ลูกบาศก์หน่วย นะครับก็ตอบเท่านี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับดังนั้นแนวคิดเกี่ยวกับพีระมิดยอดตัดนะครับถ้าจะหาปริมาตรนะครับก็คือ ต่อรูปขึ้นไปเสมือนว่าเป็นพีระมิดเต็มๆนะครับ แล้วหาความสูงของพีระมิดทั้งหมดรูปใหญ่ให้ได้ครับเพื่อที่จะหาปริมาตรของพีระมิดรูปใหญ่นะครับแล้วหักลบด้วยปริมาตรของพีระมิดรูปเล็กนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องเกี่ยวกับพีระมิดยอดตัด นะครับ อย่างข้อถัดมาครับกรวยยอดตัดอันหนึ่งสูง12หน่วยเส้นผ่านศูนย์กลางของฐานยาว36หน่วยและเส้นผ่านศูนย์กลางของหน้าตัดยาว12หน่วย กรวยยอดตัดนี้จะมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์หน่วย นะครับ หาปริมาตรของกรวยยอดตัด หลักการคิดก็เหมือนกับพีระมิดยอดตัดเลยครับก็คือวาดกรวย ให้เป็นกรวยเต็มๆก่อนครับก็คือหาปริมาตรกรวยอันใหญ่ก่อนถูกตัดแล้วลบด้วยปริมาตรของกรวยส่วนที่ถูกตัดออกไปนะครับ ขอใช้รูปนี้ประกอบไปเลยแล้วกันนะครับ เขาบอกกรวยยอดตัดอันหนึ่งสูง12หน่วยนะครับแสดงว่าจากหน้าตัดของมันนะครับลงมาที่ฐานตรงนี้ นะครับยาว12หน่วยนะครับ แล้วบอกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของฐานยาว36หน่วยดังนั้นรัศมี ฐานก็คือ36หาร10 36หาร2ก็เป็น18หน่วยถูกไหมครับดังนั้นรัศมีของฐานเป็น18หน่วยนะครับ แล้วก็บอกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของหน้าตัดยาว12หน่วยดังนั้นรัศมีของหน้าตัดก็คือ12หาร2ก็คือ6หน่วยนั่นเองนะครับดังนั้นรัศมีของหน้าตัดยาว6หน่วย นะครับ เขาถามว่ากรวยยอดตัดนี้จะมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์หน่วยนะครับนั้นเราก็หาปริมาตรของกรวยทั้งหมดถูกไหมครับเราลบด้วยปริมาตรของกรวยส่วนที่ถูกตัดออกไปนะครับทีนี้จะหาปริมาตรของกรวยทั้งหมดกับกรวยส่วนที่ถูกตัดออกไปเราก็ต้องทราบปริมาตรของต้องทราบความสูงของกรวยส่วนที่ถูกตัดออกไปด้วยถูกไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยสูงเท่าไหร่ นะครับ ดังนั้นเราก็สมมุติว่ามันสูง h ไปก่อนนะครับแล้วเราก็ใช้ สามเหลี่ยมคล้ายนะครับสมมุติว่าสูง h นะครับ เราก็ ใช้สามเหลี่ยมคล้าย ถ้าใครมองภาพไม่ชัดเดี๋ยวจะวาดสามเหลี่ยมคล้ายขึ้นมาให้ดูนะครับตรงนี้ครับสูง h ก็คือความสูงของกรวย นะครับ h ความสูงของกรวย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยครับก็คือยาว6หน่วยนะครับอันนี้เป็นเส้น ความสูงเอียงของกรวยลงมานะครับต่อมา12ตรงนี้คือความสูง ของกรวยยอดตัดนะครับ แล้วก็18คือรัศมีของฐานกรวยอันนี้เป็นสามเหลี่ยมคล้ายเพราะว่ามีมุมร่วม1มุมนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยเส้น2เส้นนี้มันขนานกันถูกไหมเพราะเป็นหน้าตัดของกรวยดังนั้น มุม2มุมนี้ก็ขนาดเท่ากันมุม2มุมนี้ก็มีขนาดเท่ากันนะครับดังนั้นรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมคล้าย เราก็ต้องดูครับด้าน ดูสามเหลี่ยมเล็กต่อสามเหลี่ยมใหญ่นะครับ สามเหลี่ยมเล็กครับนี่ครับรูปนี้ เรารู้2ด้านคือด้านแนวตั้งนี้ถูกไหมครับกับด้านแนวนอนนี้แล้วเราก็ดูด้านตั้งครับด้านตั้งนี้สามเหลี่ยมรูปเล็กยาว h หน่วยถูกไหมครับ ต่อสามเหลี่ยมรูปใหญ่ทั้งหมดเนี่ยครับยาว h บวก12นะครับก็เขียนไปรูปใหญ่คือ h บวก12ครับหารด้วยด้านนอนครับ สามเหลี่ยมรูปเล็กยาว6หน่วยนะครับสามเหลี่ยมรูปใหญ่ยาว18หน่วยนะครับ ต่อก็คือเท่ากันถูกไหมครับเป็นอัตราส่วนเดียวกันนั้นตัดทอนครับ เอา6ย้ายไปคูณข้างนี้ครับก็ตัด6ตัดไปเป็น3นะครับ ย้าย3ขึ้นไปคูณเป็น 3h เท่ากับ h บวก12นะครับ นั้นตรงนี้เนี่ยเราจะได้ว่า 2h เท่ากับ12นะครับ h เท่ากับ6หน่วยนั่นเอง นะครับเรารู้แล้วว่า h เนี่ยตรงนี้เป็น6นะครับh รู้แล้วว่าเป็น6หน่วย นะครับ เมื่อเรารู้แล้ว h เป็น6หน่วยเราก็หา ปริมาตรของกรวย ยอดตัดได้แล้วนะครับ งั้นเราบอกว่าปริมาตร กรวยยอดตัด ก็เท่ากับปริมาตรกรวย ก่อนตัด ลบด้วยปริมาตรกรวยที่ถูกตัด นะครับ กรวยที่ ก่อนถูกตัดนะครับก็คือกรวยรูปใหญ่ถูกไหมครับ ปริมาตรก็คือ1/3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงนะครับพื้นที่ฐานเป็นวงกลมนะครับก็คือพาย r กำลังสองนั่นก็เขียนไปครับว่าคือ1/3คูณด้วย พาย r กำลังสอง r คือ18นะครับ แล้วคูณด้วยความสูงของกรวย ก่อนถูกตัดต้องเป็นความสูงทั้งหมดจากฐานนี้ถึงยอดตรงนี้ก็คือ12บวก6คือ18นั่นเองนะครับก็คือคูณด้วย18อีกทีนึงนะครับ ลบด้วยปริมาตรกรวยที่ถูกตัดคือ1/3คูณพื้นที่ฐานคือพาย r กำลังสอง r ของส่วนที่ถูกตัดคือ6หน่วยครับก็คือคูณ6คูณ6นะครับ แล้วคูณด้วยความสูงของกรวยที่ถูกตัดกรวยที่ถูกตัดส่วนนี้ก็สูง6หน่วยนั่นเองครับก็คูณ6ไปอีกนะครับก็คิดเลขให้เรียบร้อยครับตัดทอนนิดนึงอ่ะ3 3 3 6 18 3 2 6นะครับ งั้นปริมาตรกรวยยอดตัดก็คือ6คูณ18คูณ18นะครับ ได้เป็น 1,944 แล้วคูณด้วยพายนะครับแล้วลบกับ2คูณ6คูณ6เป็น72พายนะครับ 1,944 ลบด้วย72ก็เป็น 1,872 พาย ลูกบาศก์หน่วยนั่นเองนะครับ ก็ตอบเท่านี้ครับ 1,872 พายลูกบาศก์หน่วยใครอยากแทนค่าพายก็ไปแทนค่ามาได้นะครับดังนั้นจะเห็นว่าแนวคิดของกรวยยอดตัดนะครับ ไม่ต่างอะไรกับพีระมิดยอดตัดเลยนะครับกล่าวคือเราจะต้องหาปริมาตรกรวยทั้งหมดก่อนถูกตัดแล้วลบด้วยปริมาตรกรวยที่ถูกตัดไปนะครับโดยใช้ทฤษฎีบทเกี่ยวกับสามเหลี่ยมคล้ายมาช่วยแบบสามเหลี่ยมคล้ายรูปเล็กนี่นะครับคล้ายกับรูปใหญ่ทั้งหมดเพื่อที่จะหาค่าความสูงที่เรายังไม่รู้นั่นเองนะครับ ตัวอย่างข้อถัดมาครับ บอกว่าหากตัดปลายยอดของกรวยอันหนึ่งที่ตำแหน่งครึ่งหนึ่งของความสูงกรวยจงหาอัตราส่วนของข้อ 1 พื้นที่ผิวกรวยส่วนยอดที่ตัดออกไปต่อพื้นที่ผิว ของกรวยยอดตัด ข้อ 2 ปริมาตรของกรวยส่วนยอดที่ตัดออกไปต่อปริมาตรของกรวยยอดตัดนะครับก็คือหาอัตราส่วนพื้นที่ผิวและปริมาตรนั่นเองนะครับ อันนั้นวาดรูปก่อนครับ กรวยยอดตัดเขาบอกว่าถูกตัดที่ตำแหน่งครึ่งหนึ่งของความสูงกรวยเราอาจจะวาดกรวยเต็มๆก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราบอกว่าถูกตัดที่ตำแหน่งครึ่งหนึ่งของความสูงกรวยก็อาจจะประมาณนี้ ดังนั้นส่วนข้างบนเนี่ยครับคือส่วนที่ถูกตัดไปนะครับส่วนข้างล่างคือส่วนที่ยังเหลืออยู่อยากทราบ พื้นที่ผิวกรวยส่วนยอดที่ตัดออกไปต่อพื้นที่ผิวกรวยยอดตัดทีนี้เนี่ยเราไม่รู้อะไรเลยถูกไหมว่ารัศมีเป็นเท่าไหร่ความสูงเป็นเท่าไหร่ ดังนั้นเราสมมุติขึ้นมานะครับ เขาบอกว่า สิ่งที่เรารู้อย่างเดียวเนี่ยคือตัดที่ตำแหน่งครึ่งหนึ่งของความสูงกรวยดังนั้นถ้าความสูงกรวยทั้งหมดเนี่ยครับสูง 2h แปลว่า ตรงนี้เนี่ยตำแหน่งของที่ถูกตัดตรงนี้คือ h เดียว นะครับแล้วทั้งหมดคือ 2h นะครับ อย่างนี้เนี่ยเราจะได้ว่ามันตัดตรงนี้ครึ่งหนึ่งของความสูงกรวยถูกไหมครับเพราะความสูงกรวยทั้งหมด 2h ครึ่งหนึ่งของครึ่งหนึ่งของ 2h ก็คือ h กับ h พอดี h คือตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ถึงตรงนี้ก็เป็นอีก h หนึ่งนั่นเองนะครับ แต่ว่าเขาอยากรู้อัตราส่วน พื้นที่ผิวกรวยใช้สูตรว่า pi rl นะครับดังนั้นเราต้องรู้ r กับรู้ l ด้วย เราก็สมมุติขึ้นมาครับ สมมุติว่าตรงนี้เนี่ยเส้นผ่านศูนย์กลางของกรวย ของฐานกรวยเนี่ยยาว 2r นะครับ เราจะหาเส้นผ่านศูนย์กลางของ ยอดที่ถูกตัดตรงนี้ได้ไหม คำตอบคือหาได้นะครับก็คือใช้อัตราส่วน ของสามเหลี่ยมคล้ายเหมือนเดิมครับเพราะว่านี้สามเหลี่ยมที่คล้ายกันดังนั้นดูครับสามเหลี่ยมรูปใหญ่เนี่ย 2h สามเหลี่ยมรูปใหญ่สูง 2h ถูกไหมครับสามเหลี่ยมรูปเล็กสูง h เดียวนะครับนั้นตรงนี้ครับอัตราส่วนเดียวกันรัศมีฐานเป็น 2r นั้นฐานตรงนี้ก็ต้องยาว r เฉยๆนะครับ โอเคนะครับใช้สามเหลี่ยมคล้ายทั้งหมดสูง 2h รูปใหญ่สูง 2h ดังนั้นรูปเล็กสูงแค่ h เดียว นั้นเราจะได้ว่าตรงนี้ยาว 2r ตรงนี้ก็ต้องครึ่งหนึ่งก็คือ r เดียว ด้าน l เหมือนกันครับถ้าทั้งหมด ยาว 2L นะครับ นั้นตรงนี้ของสามเหลี่ยมรูปเล็กก็คือยาวแค่ L เดียวเหมือนกันนะครับเป็นสามเหลี่ยมคล้ายนะครับดังนั้นอัตราส่วนของด้านทั้ง3ด้านเนี่ยต้องเท่ากันนะครับอันนี้รูปเล็กต่อรูปใหญ่ h ต่อ 2h ก็คือ1ต่อ2นั้น r ก็ต้องเป็น 1r ต่อ 2r l ก็ต้องเป็น 1l ต่อ 2l เช่นกันนะครับ นั้นอยากทราบอัตราส่วนของพื้นที่ผิวกรวยส่วนที่ตัดออกไปกับพื้นที่ผิวของกรวยยอดตัด เราหาพื้นที่ผิวของกรวยส่วนยอดที่ตัดออกไปก่อนนะครับ งั้นเราหาพื้นที่ผิวขอแทนด้วย A นะครับของกรวยส่วนยอดA ของยอดนะครับก็คือ pi rl r r ใหญ่เห็นไหมครับ L ก็คือ L นี้นะครับเป็น pi rl ทีนี้พื้นที่ฐานของกรวยส่วนที่ถูกตัดออกไป ได้ละหาพื้นที่ผิวกรวยยอดตัด พื้นที่ผิวของกรวยยอดตัดนะครับก็คือ พื้นที่ผิวของกรวย ลบด้วยพื้นที่ผิวของกรวยส่วนที่ถูกตัดออกไป นะครับ อันนี้ขออนุญาตเพิ่มโจทย์นิดนึงนะครับเพื่อป้องกันการสับสนนะครับขออนุญาตเพิ่มโจทย์เป็นพื้นที่ผิวข้างนะครับพื้นที่ผิวข้าง ทั้ง2ตำแหน่งเลยนะครับหาพื้นที่ผิวข้างก็พอเพราะไม่งั้นถ้าเป็นพื้นที่ฐานด้วยเดี๋ยวจะสับสนไปนะครับ เราเมื่อกี้เราได้พื้นที่ผิวข้างของกรวยส่วนยอดที่ถูกตัดออกไปแล้วอยากจะหาพื้นที่ผิวข้างของกรวยยอดตัดก็ต้องหาพื้นที่ผิวข้างของกรวยใหญ่ทั้งหมดแล้วลบด้วยพื้นที่ผิวข้างของกรวยยอดตัดนั่นเองนะครับ งั้นพื้นที่ผิวข้างของกรวยใหญ่นะครับ ก็คือ พายคูณด้วย r r คือ 2r ครับรัศมีของกรวยใหญ่คือ 2r แล้วก็คูณด้วยพื้นที่ผิวคูณด้วย ความสูงเอียงครับคือ 2l นะครับ พายคูณ 2r คูณ 2l ก็คือ2คูณ2เป็น4ครับก็ได้เป็น4 พาย rl นะครับ ดังนั้นพื้นที่ผิวข้างของ กรวยยอดตัด ก็คือพื้นที่ผิวข้างของกรวยใหญ่คือ4 พาย rl ลบด้วยพื้นที่ผิวข้างของกรวยส่วนยอดคือ พาย rl ได้เป็น3 พาย rl นั่นเองนะครับ ดังนั้นตอบครับอัตราส่วนพื้นที่ผิวข้างของกรวยยอดตัด ต่อพื้นที่ผิวข้างของโทษครับอัตราส่วนพื้นที่ผิวข้างของกรวยส่วนยอดที่ถูกตัดออกไปต่อพื้นที่ผิวข้างของกรวยยอดตัดนะครับก็คือ พาย rl ต่อ3 พาย rl ถูกไหมครับพื้นที่ผิวส่วนยอดที่ตัดออกไปต่อพื้นที่ผิวของกรวยยอดตัดนะครับ ตรงนี้ตัดทอนไปครับพายตัดพาย r ตัด r l ตัด l ก็เหลือ1ต่อ3นั่นเองครับตอบ1ต่อ3นะครับสำหรับข้อย่อยข้อแรก นะครับข้อนี้ตอบ1ต่อ3นะครับ ส่วนข้อ2ครับบอกว่าให้หาอัตราส่วนปริมาตรของกรวยส่วนยอดที่ตัดออกไปต่อปริมาตรของกรวยยอดตัด งั้นเราดูปริมาตรส่วนยอดครับปริมาตรกรวยส่วนยอด ปริมาตรส่วนยอด ก็คือปริมาตรกรวยรูปเล็กนี้ถูกไหมครับก็คือ1/3คูณ พาย r กำลัง2 h ถูกไหมครับ ส่วนปริมาตรกรวยยอดตัดต้องหาปริมาตรกรวยใหญ่แล้วลบด้วยปริมาตรยอดนะครับดังนั้นปริมาตรกรวยใหญ่ก็คือ1/3พายคูณด้วยรัศมีกำลังสองครับรัศมีคือ 2r ทั้งหมดกำลังสองคูณด้วยความสูงคือ 2h นะครับ ซึ่งคิดเลขออกมาครับ2กำลังสองเป็น4 4คูณ2เป็น8ได้เป็น8/3พาย r กำลัง2 h ดังนั้นปริมาตรของกรวยยอดตัดครับ ก็คือปริมาตรของ กรวยอันใหญ่ครับ ลบด้วยปริมาตรของกรวยส่วนยอดที่ถูกตัดออกไป นะครับ8/3ลบ1/3ก็เป็น7/3นั้นได้เป็น7/3พาย r กำลัง2 h นั่นเองนะครับเขาถามหา อัตราส่วนของปริมาตรกรวยยอดตัดที่ กรวยส่วนยอดที่ถูกตัดออกไปต่อปริมาตรของกรวยยอดตัดนะครับปริมาตรกรวยส่วนยอดที่ถูกตัดออกไปคือ1/3พาย r กำลัง2 h นะครับต่อปริมาตรของกรวยยอดตัดก็คือ7/3พาย r กำลัง2 h นั่นเองนะครับ ก็ตัดทอนกันไปครับพายตัดกับพายนะครับ r กำลัง2ตัดกับ r กำลัง2 h ตัดกับ h นะครับ3ส่วน3ข้างล่างเนี่ยส่วน3ตัดกับส่วน3เหลือเป็น1ต่อ7นั่นเองครับนั้นข้อนี้ครับตอบ1ต่อ7นะครับ ดังนั้นแนวคิดของข้อนี้นะครับ กรวยยอดตัดเนี่ยก็คิดเหมือนพีระมิดยอดตัดอยากหาพื้นที่ผิวข้างของกรวยยอดตัดก็หาพื้นที่ผิวข้างของกรวยรูปใหญ่ก่อนถูกตัด นะครับหาพื้นที่ผิวข้างของกรวยรูปใหญ่ก่อนถูกตัดลบด้วยพื้นที่ผิวข้างของกรวยรูปเล็กที่ตัดออกไป ก็จะได้พื้นที่ผิวข้างของกรวยรูปใหญ่ กรวยยอดตัดนะครับ ปริมาตรเช่นกันครับอยากได้ปริมาตรของกรวยรูปกรวยยอดตัดก็เอาปริมาตรของกรวยรูปใหญ่ลบด้วยปริมาตรของกรวยรูปเล็กที่ตัดออกไปก็จะได้ปริมาตรกรวยยอดตัดออกมา นี่ก็คือแนวคิดเกี่ยวกับกรวยยอดตัดและปริมาตรและพีระมิดยอดตัดเดี๋ยวมาดูแบบฝึกหัดที่ 5.2.4 กันครับ
พี่คะนมเย็นไหมคะ
อืมขอบคุณค่ะ ความรู้ก็เหมือนไอติมเนาะต้องรีบกินก่อนละลาย
อืมค่ะ